โดยสีสันนิดนึงนะครับเพื่อนๆ อ่ะนี่เห่าพังเยียวสวัสดีเพื่อนๆวันนี้ก็จะมาทำซี่โครงหมูอบเต้าซี่นะครับอ่าก็คือซี่โครงหมูนึ่งเต้าซี่นะครับทีนี้เราก็หั่นเลยนะครับหั่นซี่โครงหมูเลยนะครับ โอเค หั่นเราก็พักไว้ตรงนี้เลยนะครับอ่าพักไว้ตรงนี้เลยนะครับเราล้างเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปล้างอีกเพื่อความสะอาดนะครับ โอเค ทีนี้เราก็มาเตรียม น้ำสำหรับไปลวกเลยนะครับ โอเคอ่ะตามมารอน้ำเดือดก็เดี๋ยวเราไปเตรียมเครื่องกันมาตามมาเลยเพื่อนๆอันนี้ก็จะเป็นขิงนะครับลงไปเลยกระเทียม รากผักชี อันนี้ก็คือเป็นมันหมูแข็ง